อันนั้นเดินทางมาจากไหนมาจากอำเภอสตึก ที่ลอยลำนั่นคือ พระสุภาพสตรีครับ5ฝีพาย โอเคยกลงมาแล้ว มาไปนู่นเหรอ มาแล้วท่านผู้ชมกำลังยกเรือ สาวณัฐชาโอ้เดินทางมาจาก อำเภอท่าม่วง ไม่ใช่อำเภอสตึกขอโทษทีตำบลท่าม่วงนะครับ โอ้มาแล้วเนี่ย สาวณัฐชา ก็เป็นที่จับตาอีกลำเหมือนกันท่านผู้ชม นะสวัสดีครับสวัสดี
ที่เก่าคือบ่ไป
ไปพี่ไมค์
บ่
ครับขอโทษทีพอดีติดพี่ไมค์อยู่ เนี่ย
ผมเอา12เลยตัว
เหรอ ดีใจจังเลยเนาะ พอดีมันมีสนามพี่ไม้ด้วยก็เลยการบอกก็เลยบอกพี่ผมขอไปพี่ไม้ก่อนเด้อก็เลยไปดูงานเขาทางนู้นนะเนาะ
อ๋อผมเลย อ๋อครับ
เพราะมันตรงกันแต่ไงก็ดีใจเนาะสุดยอดเลยเนี่ยวันนี้ก็มาอีกเนาะ
มาครับ
โอ้ดีจริงๆเลย มากี่คนทั้งหมด
นี่ครับ
นี่ทีมงานเนาะ
ครับหมดเลย
อ๋อ
แต่มาลำเดียว
มาลำเดียวป่ะอ๋อ
เอาลำธนัชชามา
ครับผมแล้วของบ้านปริงจะไปไหมปีนี้บ้านได้ไปไหมได้สมัครไหม
ไป ไป
วันที่16นะ
อยู่โอ้บ้านปริงอะเขาไม่เห็นเขาบอกเลย
อืม ไม่เขาบอกใช่ไหมล่ะ โอ้ดีจังเลย ลำที่วิ่งเร็วเนาะ เนี่ย โอ้
มันเบาเกินอ่ะ
ทีมงานเก่งมากเลยอ่ะสุดยอดเลย
เอาลงสิ
ลงสิ
เอาก็ลองดูวะเนาะเลือดผมเองยังไม่วิ่งเลย
อืม
<laughs> เลือดยังไม่วิ่งเลยเลือดผมเอง
ก็กำลังจะ ลง ไปซ้อมไปทดสอบสนามดู กินข้าวหรือยังทีมงานน่ะ
ยังกับข้าวอยู่บนรถ
ยังอ๋อ อืม
ผู้จัดการอูเดียวรอสระน้ำ รอถอนหัวเก็บแล้วเนาะถอนหัวถอนหางเก็บเนาะ
แสดงว่าเด็กๆที่บ้านเขาก็ใส่ใจกับนี่มากเนาะดีจังเลย เนี่ย
มันก็ดีกว้างมันสวยสนามปีนี้เพราะว่าเขา
อ๋อ
สวยกว่าปีที่แล้วอยู่
อ๋อไปแล้ว เอาห้าฝีพายบอก
ไม่แปด
อ๋อแปด
คือเขาลง
อ๋อ
นี่ก็ซื้อ ข้าวตามเข้าไปหรอไอ้นู่นเหรอนู่นน่ะ ฮะ เดี๋ยวเนาะ อืม โอ้ คือทำ เก็บ ดูสูติบัตร เอาสูติบัตรเรื่อง
ดีครับดีใจมากเลยได้เจอกันอีกแล้วโชคดีนะครับเด้อ
วันที่เมื่อกี้วันที่
ไป
9มัน
ผมไปพี่ไมค์ <laughs> โอเคไปด้วยนะครับเนาะ
บอก
เสียดาย เทพ บุรพา